ตอนนี้เรากลับขึ้นมาที่ที่พักแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็น เอ่อเตรียมตัวกลับกันแล้วนะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราพูดคุยกันก็คือ เราไม่จำเป็นต้องรีบร้อนเรื่องการเทรดถูกไหมครับเนี่ยเราจังหวะเมื่อกี้ที่ พูดคุยกันนะครับ กราฟยังคงไม่ confirm จุดเข้านะครับ แต่ตอนนี้นะครับ ผมเข้ามาแล้วนี่นะครับ ตอนนี้ก็ออเดอร์ฟ้า นะครับ ออเดอร์ฟ้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เงื่อนไขง่ายๆ คือคือรอให้เขามา retest นะครับรอให้เขามา retest ที่โซนด้านล่างนะครับ แล้วก็เสียโครงสร้างฝั่งขาลงนะครับ มีแท่ง confirm เขียวๆแบบนี้ นะครับมีแท่ง confirm เขียวๆนี้เราก็เข้านะครับ ตอนนี้ออเดอร์ก็บวกขึ้นมาแล้ว นะครับ เห็นไหมครับว่าขณะเมื่อกี้เราไปทริปนะครับลงไปถ่ายไปถ่ายรูปคลิปครอบครัวนะครับ เราเองก็ยังคงทำกำไรได้นะครับ เนี่ยอย่างตอนนี้ภาพในกลุ่มนะครับ จะจะเบาสบายแล้วก็ชิลเช่นเคยนะครับเนี่ยนะครับในกลุ่มเราก็เราไม่ได้พูดกันแค่เรื่องของกราฟนะครับเนี่ยเราพูดคุยกันในทุกๆมิตินะครับ พูดคุยกันเพราะว่าเราไม่ได้เทรดตลอดนะครับ เราเทรดตามระบบนะครับเนี่ยนี่ในกลุ่มนะครับที่เราเก็บกำไรกันมานะครับ ภาพรวมการเทรดก็นะครับสถิติของเดือนนี้เนี่ยบวกมาประมาณ แปดสิบ กว่า เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ ต่อเนื่องมา สาม เดือนแล้ว ต่อเนื่องมา สาม เดือนแล้ว นะครับ โดยที่เราเองเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อโฟกัสอะไรมากมายนะครับ บางคนมองว่าเราเองจะไปจะเป็นต้องเทรดตลอดนะครับ จริงๆเราไม่จำเป็นต้องเทรดตลอดเลย เราเทรดแค่บางช่วงเวลาก็เทรดได้แล้วนะครับ บางคนคิดว่าเช้าเทรดกลางวันเทรดกลางคืนเทรดซึ่งจริงๆก็ไม่ได้ผิดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบมุมมองการเทรดแบบนั้นนะครับ แต่ผมเองก็เคยเทรดอย่างนั้นมาพอสมควรแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เรา เรา พบนะครับเราก็เจอระบบเทรดของเราที่ชัดเจนที่เราเองไม่จำเป็นที่จะต้องเทรดตลอดนะครับเนี่ยนะครับในกลุ่มก็ฟ้ากันมานะครับมุมอีกมุมมองที่ผมอยากสื่อสารก็คือ นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้อง โฟกัสนะครับโฟกัสแต่ไม่โฟกัสนะครับ เพราะว่าเรารออะไรครับ เรารอในจุดที่ ที่เรารอคอยนะครับ บางคนเนี่ยเปิดกราฟมาแล้วอยากที่จะเข้าออเดอร์เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็เคยเป็นมุมมองนั้นนะครับ คือเปิดมาแล้วนะครับฉันจะต้องมีออเดอร์เลย คนที่ไม่กดออเดอร์เลยแสดงว่าไม่ไม่เก่งนะครับ แสดงว่าอาจจะความรู้ไม่มากพอ ซึ่งจริงๆแล้วมันย้อนมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ผมเคยคิดมาก่อนเลยนะครับ เราไม่จำเป็นที่ต้องเทรดตลอดนะครับ เรารอในจุดที่เข้าใกล้ว่าเดี๋ยวนี้เทรดน้อยลง กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ ลดระยะเวลาการถือออเดอร์เพิ่มระยะการทำกำไร ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เรา ทำกันมาอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ จนเราบอกว่าเราสบายหลายนักเทรดหลายกลุ่มเวลาเข้าไปอยู่ด้วยกันก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมาอยู่กับโค้ชแล้วไม่ต้องเทรดทั้งวันทำไมเวลาเหลือเยอะขึ้นนะครับทำไมเรา เออไม่ต้องเฝ้ากราฟเมื่อก่อนเวลาแพ้เราไม่ตกใจ อันนี้เป็นมุมมองหนึ่งที่ผมสื่อสารในกลุ่มเป็นประจำนะครับทำให้นักเทรดในกลุ่มเนี่ยอยู่ด้วยกันแบบยาวๆนะครับ เพราะว่า ไม่เครียดนะครับ แพ้ก็ไม่ตกใจนะครับทำตามเงื่อนไขนะครับ ไม่จะแพ้ buy ปิด sell แพ้ sell ปิดเปิด buy นะสุดท้ายกราฟไม่ไปไหนครับอยู่กราฟอยู่กับที่คือ sideway นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือบางครั้งนะครับ คนที่เข้าแบบไม่มี เอส แอล ไม่มี ดี พี อันนี้ผมบอกเลยว่ามันไม่ work นะครับ เราควรจะรู้ตั้งแต่เราเริ่มเข้าออเดอร์แล้วว่าเราจะมีกำไรที่เท่าไหร่นะครับ หรือขาดทุนที่เท่าไหร่ ไม่ใช่ว่าเข้าไปแบบไม่รู้อนาคตนะครับ หวังโชคช่วย หวังว่าตลาดคงจะไปตามทิศตามทางที่เราคิดซึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนเองก็รู้คำตอบอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิดหรอกนะครับ มันก็เป็นแค่ วันหนึ่งที่เราเคยชนะนะครับ แต่เป็นอะไรที่มันทำซ้ำไม่ได้ เพราะนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้เพื่อนที่ต้องแบบเข้าแบบวัดดวงนะครับ เพราะถ้าเกิดตลาดวัดดวงผมแนะนำให้เพื่อนไปอยู่ในตลาดอีกตลาดหนึ่งดีกว่าแต่ตลาดที่อยู่แบบเสถียรเทรดระยะยาวเทรดแล้ว เบาสบายเทรดแล้วไม่เครียดนะครับเนี่ยเทรดแล้วก็อยู่ที่ไหนก็เทรดได้ ผมเองเนี่ยมาเทรด มาเข้าวงการนี้เพราะว่ามันเป็นอาชีพหนึ่งที่อยู่ที่ไหนก็ได้ ผมเองทำธุรกิจส่วนตัวด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าทำเทรดอย่างเดียวหรือเป็นโค้ชอย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้มีเวลาเยอะแต่เราจัดสรรแล้วก็ manage เวลาได้อันนี้ผมเองก็มีหนึ่งวันที่ปิดร้านส่วนตัวนะครับ แล้วก็มาทริปท่องเที่ยวแต่ว่าร้านปิดรายได้อาจจะหยุดนะครับ แต่การเทรดไม่หยุดเลยนะครับ เราก็ยังเทรดได้ปกติ นะครับนี่ตอนนี้บวกมาเท่านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ปิดกำไรนะครับ ขออนุญาตปิดกำไร นะขออนุญาตปิดกำไรนะครับนี่เดี๋ยวปิดกำไรกัน เออ โอเค เก็บกำไรเรียบร้อยนะครับ เก็บกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเช้าวันนี้เห็นไหมครับ เรียบง่าย ถ้าใครดูผมตั้งแต่คลิปเช้านะครับ จะรู้เลยว่ามันไม่ได้มีอะไรครับ มันก็แค่รอจังหวะที่ใช่ บางคนมองว่าน้องลงมาเยอะใช่ไหมครับ น้องลงมาเยอะเราต้อง sell อันนั้นก็ไม่ผิดครับ แต่บางครั้งเราต้องดูว่าเขา แรงที่เขาวิ่งมาตอนนี้เขาเป็นแบบไหนนะครับ แน่นอนกราฟไม่ได้มีเส้นตรง มีจังหวะที่กลับตัว เมื่อกี้ที่ผมปิดเพราะว่าอาจจะเป็นจังหวะย่อสั้นๆ เมื่อกี้ผมก็เก็บมาแค่ประมาณ พันกว่าจุดนะครับพันกว่าจุดนะครับก็ถือว่าวันนี้ทริปนี้ก็เที่ยวฟรี นะครับตาม ระบบนะครับตอนที่ไปจีนก็ไม่แพ้เลยนะครับมานี่ก็เพิ่งเข้าเพราะว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไม่มีออเดอร์นะ นะครับเช้ามาก็เก็บกำไรไปที่เรียบร้อยก็ถือว่าสวยงามครับใครอยากจะเทรดแบบสบายใครอยากมาเทรดด้วยกันแบบนี้นะครับอยากเห็นมุมมองการเทรดที่ชัดเจนมากขึ้นก็ลองทักมาพูดคุยกันนะครับผมเองอาจจะไม่ใช่ โค้ชที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมเป็นคนที่มีระบบเทรดที่ชัดเจนนะครับเบาสบายไม่ได้ใช้เทคนิคเยอะนะครับใช้มุมมองความรู้รวมกับ indicator ในกลุ่มนะครับที่เราสามารถทำให้นักเทรดเนี่ยเห็นมุมมองเดียวกันของการเทรดได้แน่นอนครับในการเทรดเราไม่สามารถจะเห็นมุมมองเดียวกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ขณะอาจารย์นั่งทานข้าวด้วยกันยังเข้าออเดอร์สวนกันยังเห็นยังตีกราฟไม่เหมือนกันแต่ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่หลายคนก็นะครับเอ่ออยากจะได้ win rate หรือมองมองเดียวกับผมครับก็แค่เข้ามาจอยกันแล้วก็ใช้ เอ่อ indicator ที่ในกลุ่มเรามี support ให้ทำให้เราเห็นมุมมองเดียวกันวาง เอส แอล วาง ที พี หาจุดเข้าที่ไม่ต่างกันนะครับซึ่งเรื่องนี้มันยากมากๆที่จะสอนให้มองตรงกันนะครับเราก็เลยพัฒนาระบบนะครับ indicator ตัวนี้เข้ามาช่วยทำให้ระบบเทรดของเราเนี่ยมันเห็นภาพเดียวกัน buy สัญญาณ sell ของ Go Swing เรามีเครื่องบอก สิบ คือ สิบ Tunnel นะครับแล้วก็มีตัว ดี ซี บี ในการบอกโซนกลับตัวเนี่ยครับมันครบแล้วมันครบแล้วนะครับมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องใช้ไปมากกว่านี้แล้วนะครับ เอ่อ pattern ต่างๆที่เพื่อนๆใช้ก็ไม่ได้ผิดนะครับ เพราะสุดท้ายมันก็คือสถิตินะครับที่เขาทำมาว่าถ้าเป็น pattern แบบนี้อย่างเช่นไม่ว่าจะเป็น คิว เอ็ม pattern Head and Shoulder การตี Fibo นะครับเอ่อ overbought oversold breakout สามเหลี่ยม นะครับหรือ retest trend line อะไรก็แล้วแต่มันสุดท้ายมันคือตลาดสถิติตลาดนี้คือตลาดสถิติไม่ตลาดของการวัดดวงถ้าเรารู้ว่า พื้นฐานของกราฟเป็นแบบไหนนะครับการเทรดจะเบามากนะครับแพ้ก็ไม่ตกใจเพราะเรารู้ว่าบางทีเขาอาจจะวิ่งมาเคลียร์เราบ้างถ้าเรายอมแพ้ ให้น้อยชนะให้เยอะเวลาจังหวะที่เขาให้ก็เก็บให้ได้เต็มคำไม่ใช่ว่าจังหวะที่แพ้สู้สุดใจแต่เวลาชนะเวลาที่จังหวะที่เขาให้นะครับเราก็ไม่เก็บนะครับเรียกว่าทนฟ้าไม่ได้วันนี้ก็คงเสนอหลายมุมมองนะครับในการเทรดหวังว่าเพื่อนๆที่ได้รับฟังนะครับน่าจะเข้าใจอะไรมากขึ้นผมเองคงจะไม่ได้เอา ทฤษฎีอะไรพูดให้มันดูสวยหรูนะครับแต่นะครับรู้วิธีทำกำไรนะครับไม่ไม่ได้ต้องรู้เทคนิคเยอะแยะเพราะว่าวันนี้เราตกผลึกแล้ว เราใช้เพียงแค่ความรู้บางส่วนที่เรากลั่นกรองมาแล้วเราสามารถจะทำกำไรได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้ เห็นมุมมองนะครับของวิววันนี้ไปด้วยนะครับเราก็ได้ไม่ต้องเครียดมากนักนี่นะครับ เทรดเบาสบายเก็บกำไรไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไป ทานข้าวรอบเช้ากันเราก็ กลับนะครับวันนี้ถ้าไม่มีอะไรน่าจะกลับไปเจอกันในไลฟ์ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับไปแล้วเจอกัน